สวัสดีสุภาพบุรุษนักค้าและนักลงทุน กับคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดมันได้ คุณสามารถศึกษาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องได้อย่างละเอียดมากขึ้น ตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์ผลการดำเนินงานปัจจุบันของบริษัท Grid Dynamics Holdings ที่คือ GDYN บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ 15 สิงหาคม 2568 โดยการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Grid Dynamics Holdings Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Soft Development มีบริษัท 13 แห่งมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ เราจะมาดูวิธีแก้ปัญหาขั้นสุดท้ายในตอนท้ายของวิดีโอนี้ คะแนนของบริษัทเป็นดังนี้ 7.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย 0 คะแนน หากมองโดยรวมภายในกรอบของตลาดหุ้นโดยรวม โปรดทราบว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ 1.8 เทียบกับคะแนน 7.5 ของบริษัท Grid Dynamics Holdings Inc. การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Grid Dynamics Holdings และหุ้นประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Grid Dynamics Holdings Inc. แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ติดลบ 37.4% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย 300.3% มูลค่าตลาดของบริษัท Grid Dynamics Holdings มูลค่า 0.68 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย 239 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 0.53 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนังสือของหมวดหมู่ย่อยนี้อยู่ที่ 14 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าตลาดและมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Grid Dynamics Holdings ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 0.283% อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ 3.8% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าทางบัญชีของหมวดหมู่ย่อย D 1 คะแนน องค์กรที่วิเคราะห์มีภาระหนี้จำนวน 0.016 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าทางบัญชีคิดเป็น3% ของส่วนของผู้ถือหุ้น การประเมินระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 40 โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย 69.7 การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 17 ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรในอนาคต 12 เดือนข้างหน้ามีการประมาณการเบื้องต้นไว้ที่ 39 ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดการณ์ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 1.7 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 9.7 การประเมินอัตราส่วนราคาแลกเปลี่ยนต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 390 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ารายได้ในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 610 ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการยอดขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน ส่วนขอบเขตอยู่ที่ 4.4% โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ 13.9% การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ 3.214% ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง 1,036% จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานขององค์กรคือ 143,000 เหรียญสหรัฐ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมี 1,623,000 ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 3,600 เหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 23,300 เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 82,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 168,000 ดอลลาร์ การประเมินส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ 5.3% ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 4.2% ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ 28% สำหรับบริษัท Grid Dynamics Holding สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือประมาณ 54% ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 7.98 ดอลลาร์ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 14.24 ดอลลาร์ เรามาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าคุณสามารถดูตารางการสั่งซื้อได้ ลิงก์อยู่ที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลนี้ โดยระบบการประเมินอ้างอิง GURU Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัท Grid Dynamics Holdings Inc. ระบบสารสนเทศ GURU Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายซื้อที่ 7.99 ดอลลาร์ ข้อตกลงดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือ และการเปลี่ยนแปลงด้านราคาที่ค่อนข้างสูง บริษัทได้รับการประเมินโดยใช้เกณฑ์การประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 9.86 ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 6.12 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นการซื้อขายในวันที่ 14 กันยายน 2568 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่กำหนด เครื่องหมายการค้า TLRY จะเป็นการขายตอบโต้ วิดีโอเกี่ยวกับการจัดลำดับยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ คำสั่งซื้ออื่นจะกำหนดราคาสุดท้าย ขอบคุณผู้ชมที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบช่วยเหลือจาก GURU Markets